ก็ สวัสดีกันด้วยนะครับผมในรายการ Bes Gamer TV นะฮะ เย่เจอโคแล้ว ตอนนี้ก็ขุดมาลึกมากเลยนะ part ที่แล้วที่เล่นกับเพื่อน ผมว่า part นี้อาจจะเป็น part สุดท้ายก็ เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่ใช่ละ ใช่ ก็นะฮะ ขุดโคไปก่อนนะ เราอาจจะมีเราเจอเพชรนะ หมู่บ้านนี้มันมีอันนั้นอยู่นะ ความพยะ ก็ เสียงผมอาจจะแปลกๆนะ อันนี้น่าจะเป็นวายเกือบสุดท้ายนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อให้ชื่อพิเศษ บอกเราว่า ร้องให้เป็นไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ตามจริงผมอัดไปแล้วนะฮะ ก็ มันเฟลอะ วันนี้คุณต้าอาจจะมาบ้านผมนะ หนึ่ง สอง สาม 1 2 3ไม่เจอเพชรผมไม่กลับนะ 4 5 6ผมต้องเจอเพชรให้ได้ 1 2 3ยึดเก้เจอแล้วโตแล้วทำที่คุณเลยกัน ต่อให้เชือกสึก บอกเราไว้ ยิ่งห้าม จริงผมเคยสร้างเครื่องบินนะ เครื่องบินไม่ใหญ่อะไรนะสองแถวแถวละหนึ่งคนนะ โคตรกากอะผมสร้าง โอเค ตอนนี้ต้องปวดหัวกันแล้วนะ เหล็กนี่หายากมากนะ เหมือนเขาจะปรับนะ สัตว์หางโคตรยากนะ เหล็กใน Minecraft เนี่ย หาเป็นปีกว่าจะได้อะ ดูผมเล่นมาได้แค่7ก้อน ต่อให้เชือกพิเศษพวกเราไว้ ยิ่งห้ามทำไม ถุย ว่ารักมันทำให้เธอหนักใจฟื้นไปมันก็เท่านั้น ฉันทำให้เธอกดดันก็พอกันดี วันนี้เราเดินมาสุด ความฝัน ก็ขอให้โชคดี ไม่ต้องทน อยู่ตรงนี้ทรมาน ก็คุ้มกัน ทอ อ้าว 64 เศษหนึ่ง โอเค คนละแปด เก็บให้หมด เอานี้มาด้วย แค่นี้ ของกิน เนี่ย ที่ผมใส่ไว้ part ที่แล้วนะ คุณตาเขาไม่แดกเองไง มาลงไป ไปขุด redstone กัน จัดของก่อน ไฟ อาหารอยู่ตรงนี้ ตอนลงนี่มันง่าย แต่ตอนขึ้นนี่มันยาก ไม่ใช่ทางนี้เว้ย ทางนี้ แล้วก็เลี้ยว โอเคฮะ เย้ แล้วต้นเลยแก 10 อันแล้ว เดี๋ยว นับแป๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง เจอทอง เดี๋ยว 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 ทองเอาไว้ทำอะไรวะ เอาไว้ทำรางรถไฟนะ นี่ประหยัดหน่อยอะ เจอตรงนี้ ได้ทองมาแปดก้อน ตอนนี้ผมต้องการเหล็กมากเลย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย